สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่ไหย่น้อยสิเฮ็ดกระดูกอ่อนเครือคืออ่ากระดูกอ่อนคั่วเครื่องนะคะบ่มีหยังนะคะ นี่ค่ะ อันที่เห็นนี่คือตะไคร้นะคะ ตะไคร้แช่แข็ง ตะไคร้หั่นแล้วแช่แข็ง กระเทียมนะคะ หอมแดง โขลกให้เข้ากันค่ะ แม่น้อยนิยมซื้อตะไคร้สดแช่แข็งแบบหั่นแล้วนะคะ มันถูกกว่านะคะ ถุงหนึ่งยี่สิบโคนก็ประมาณร้อยหนึ่งนะคะ ซื้อจากบางร้านแล้วแต่บางร้านราคาบ่เหมือนกันเนาะค่ะร้านไทยกับร้านฝรั่งโอ้ร้านไทยกับร้านแขกนะคะ ร้านไทยร้านแขกแล้วก็ร้านพม่าเนี่ย ของบางอย่างราคาบ่เหมือนกัน อันนี้แม่ไหย่น้อยซื้อจากร้านไทยนะคะ ประมาณยี่สิบหรือยี่สิบสามโคนหรือเท่าใดจำบ่ได้แล้วนะคะใกล้สิได้สั่งแล้วนะคะ มันหมด ซื้อแบบนี้สะดวกดีค่ะ เพราะว่าเอาออกมาจากช่องฟรีซแล้วเอามาโขลกเลย มันก็ยังสดอยู่เหมือนเดิมนะคะ เขาหั่นไม้เข้าแล้วเรียบร้อยเขาบ่ต้องมาวุ่นวายสิสิมาหั่นนะคะ แล้วก็ได้ดีกว่ากันถ้าไปซื้อตะไคร้แบบต้นสามต้นถึงสี่เอาสามถึงห้าต้นนี่ก็ ยี่สิบโคนคือกัน เอามาตัดใส่ได้แค่ตรงกกมันนะคะ สรุปแล้ว บ่ได้ดีเท่าเราไปซื้อแบบตะไคร้ตะไคร้สดหั่นนะคะลองไปหาเบิ่งเด้อค่ะ มีนะคะในร้านไทยนะคะ กับร้านร้านพม่านี่ค่ะตำแหลกตำเอาพอแบบ บ่ต้องแหลกมากนะคะ เอาพอหยาบๆแล้วก็ใส่กระเทียมโอ้ใส่พริกไทยพริกไทยเม็ดลงไปนะคะ เป็นพริกไทยดำนะคะมื้อนี้แม่น้อยสิบ่ใส่เป็นพริกแห้งนะคะสิใส่เป็นพริกป่นแทนเพราะว่าพริกแห้งได้มาจากเมืองไทยหน่อยประหยัดไว้ถ้ากินนะคะ เวลาใส่ตำบักหุ่ง ดังนั้น คันตำซี่แม่น้อยสิใส่เป็นพริกป่นนะคะ เพราะว่าพริกป่นมีหลายอยู่พริกป่นเก่าหลายอยู่ ก็เลยสิใส่เป็นพริกป่นนะคะ ตอนนี้ก็ ในนี้ก็สิมี กระเทียมหอมแดงตะไคร้สดหั่นแล้วก็เป็นพริกไทยดำนะคะ โขลกให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวเราจะไปผัดนะคะ ถ้าตามกันไปเลยจ้ะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ใส่น้ำมันแล้วก็ รอให้น้ำมันร้อนนะคะ เราก็จะใส่เครื่องที่เราตำไว้ลงไปผัดนะคะ กระดูกอ่อนหมูผัดพริกแกงผัด มันก็ว่าพริกแกงเนาะค่ะแม่น้อยก็เลยสิบ่เอิ้นว่าเป็น ผัดพริกแกงเนาะค่ะแม่น้อยจะเอิ้นว่ากระดูกหมูคั่วเกลือ คั่วเครื่องแกงนะคะ กระดูกอ่อนหมูคั่วเครื่องแกงเนาะค่ะ ค่ะ ผัดให้หอมก่อนสำหรับกระดูกหมูอ่อนแม่น้อยซื้อมาหั่นเป็นชิ้นกันชิ้นจังซี่นะคะ มันสิพอดีกินนะคะ ชิ้นน้อยๆ เดี๋ยวแม่น้อยจะเฮ็ดไปสำหรับห่อข้าวมื้ออื่นนำเนาะค่ะ พอมื้ออื่นจะไปสตอกโฮล์มนะคะ ตอนนี้เตรียม ชาร์จแบตเตอรี่กล้อง สำหรับที่จะไปถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่ง ชาร์จแบตเตอรี่แล้วก็ชาร์จอัน power bank เตรียมการไว้เรียบร้อยบ่ให้ขาดเขินนะคะ เผื่อว่ามีเหตุอะไรจะต้องถ่ายก็จะได้ถ่ายมาให้พี่น้องดูเรียบร้อยเนาะค่ะ สำหรับช่วงนี้ก็พี่น้องทางทางภาคอื่นเพิ่นก็ว่าฟังบ่ค่อยออกนะคะพี่น้อยก็จะพยายามสลับภาษาไทยให้คันไหวนะคะเพราะว่าแม่ออกโตเลยว่าภาษาไทยนี่บ่เก่งมันแข็งแหลกโลดนะคะ ผัดทั้งทุกอย่างนี่ให้หอมนะคะ เอาให้หอม เพื่อความหอมออกแล้วจังสิใส่นี่ลงไปผัดนะคะ คั่ว นี่ค่ะเริ่มหอมแล้วนะคะ เริ่มหอมเราก็ใส่ตัวนี้ลงไปเลยค่ะกระดูกอ่อนนะคะ แม่น้อยล้างไว้แล้วเรียบร้อยนะคะล้างและหั่นแล้วเรียบร้อยนะคะเอาลงมาคั่วก่อน คั่วให้มันรัดตัวก่อนนะคะเพราะว่ามันมีน้ำมันที่เขาผัดกับเครื่องเครื่องตำที่เขาตำไว้นะคะ คั่วให้มันรัดตัวก่อนเดี๋ยวเขาก็จะใส่น้ำลงไปเพื่อจะตุ๋นจักหน่อยนึงแล้วเขาก็จะผัดให้มันแห้งนะคะแล้วจะปรุงเครื่องนะคะ นี่ค่ะ ส่วนถ้าจะใส่เป็นพริกป่นลงไปนะคะ รสชาติเผ็ด หรือบ่เผ็ดขึ้นอยู่ที่พี่น้องกำหนดนะคะ ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะใครไม่ชอบเผ็ดก็แล้วแต่นะคะสำหรับรสชาตินะคะของมีหน่อยจะออกเผ็ดนะคะ เดี๋ยวจะห่อข้าวเจ้ามื้ออื่นตอนแรกว่าสินึ่งเป็นข้าวเหนียวมันบ่ไหวค่ะวุ่นวายในการนึ่งอีกนะคะ แม่ก็เลยสิห่อเป็นข้าวเจ้าแล้วก็เอาอันนี้ไปตักกินกันในรถเลยนะคะเพราะว่ายามเช้านี่คือสิกินบ่ทันดอกพี่น้อง กินบ่ทันแน่นอนเพราะว่าตื่นมาสองโมงเช้าอาบน้ำเตรียมของแล้วก็ขึ้นรถแล้วจะไปกินกันในรถแล้วก็สิต้มน้ำส้มกาแฟกาแฟไปพร้อมให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวแลงนี้แม่ก็สิเตรียมกระเป๋ากระเป๋าสำหรับใส่อาหาร ให้เรียบร้อยจะได้บ่หลงหน้าหลงหลังไหนจะกล้องนะคะนี่ค่ะ ถ้าบ่เผ็ดบ่แซ่บอีกนะคะเมนูนี้ ตอนคั่วใส่ไฟแห้งนะคะมีในใส่ไฟแรงเลยนะคะ เพราะเขาต้องการให้น้ำ ในกระดูกหมูออกมานะคะ แล้วก็น้ำมันนะคะ รีดเอาน้ำมันในในตัว กระดูกหมูอ่อนเฮาออกมาน้ำเพราะมันจะมีเนื้อแล้วก็มีมันติดนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำล้างครกลงไปนะคะ นี่ค่ะ มันจะเคี่ยวนะคะ เคี่ยวให้กระดูกหมูเฮามัน โอเคก่อนเนาะค่ะ ถ้าเราจะคั่วเลยนะปรุงเครื่องเลยบ่ได้ดอกค่ะเพราะว่ากระดูกหมูเขาเคี่ยวบ่ได้แน่นอนนะคะ เติมลงไปนี่ประมาณถ่วมนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเคี่ยวไฟแรงๆนะคะ เคี่ยวไฟแรงๆให้กระดูกหมูมัน เขาทีเขาทางแล้วก็ เดี๋ยวเขาก็จะปรุงตอนนี้บัดนี้ ผงชูรสนะคะ รสดีค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ ใส่เยอะหน่อยเพราะว่าแม่น้อยจะ เน้นความเข้มข้นเนาะค่ะ ซอสหอย พอค่ะ กระดูกอ่อนหมูขัวเครื่องแกงเราก็จะตุ๋นไปก่อนนะคะ สำหรับน้ำตาลแม่น้อยยังบ่ใส่นะคะเพราะค่ะเราก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะสำหรับน้ำตาลนะคะแม่น้อยยังบ่ใส่นะคะจะใส่ทีหลังนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่ไปตอนนี้มันสิไปรัดเนื้อนะคะรัดพวกเนื้อแล้วก็กระดูกนะคะที่นี่มันก็สิบ่มันสิบ่มันสิยำบ่ง่ายแล้วก็เนื้อก็สิบ่เปื่อยนะคะสิบ่พุยนะคะดังนั้นเราสิใส่ทีหลังหลังจากที่เราคั่วไปเรื่อยๆก่อนแล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆประมาณจนว่าน้ำมัน บกลงเกือบจะครึ่งนะคะจังใส่น้ำตาลนะคะช่วงนี้เราก็จะปล่อยไว้สี่ก่อนนะคะ จ้าเริ่มบกแล้วนะคะเห็นไหมคะ น้ำเริ่มงวดแล้วนะคะน้ำที่เราตุ๋นไว้นะคะ เราก็สิเอาไว้มันแห้งกว่านี้นิดนึงนะคะสำหรับผู้ที่มักแห้งๆนะคะผู้ที่มักแบบมีน้ำชุ่มๆจังสีแน่จักหน่อยก็ถือว่าได้แล้วนะคะแม่น้อยขอซิมนิดนึงนะคะ อืม ใส่น้ำตาลได้แล้วนะคะ สำหรับรสชาตินะคะแล้วแต่คุณจะสร้างสรรค์เนาะค่ะมาเข้มหลายหรือว่าออกเข้มๆหวานๆเผ็ดๆก็แล้วแต่เนาะค่ะ เราก็จะใส่ประมาณนี้ก่อนแล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ขับรสชาติให้เข้มข้นด้วยเกลืออีกนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เขาเขาใส่แต่ซอสมันจะบ่เข้มข้นนะคะ ถ้าเขาใส่เกลือลงไปน้ำมันจะดึงรสชาติออกมาทุกอย่างเลยค่ะ นี่นะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะที่นี้ ค่ะสำหรับผู้ใดที่มักแห้งๆก็คั่วแห้งๆนะคะ ผู้ใดที่มักแบบมีน้ำคุกกิ๊กแน่ ไว้สำหรับราดเขาก็ ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคเนาะค่ะเดี๋ยวแม่น้อยจะซิมเบิ่งนะคะ อืมหวานโอเค เพิ่มเกลือนิดเดียว เผ็ดเผ็ดเค็มเค็มหวานหวานนะคะ สำหรับแม่น้อยก็ถือว่าซ้ำนี้พอแล้วเนาะค่ะว่าจะราดข้าวนำนะคะ กระดูกอ่อน คั่วพริกแกงเฮาก็ถือว่าโอเคเรียบร้อยแล้วแม่น้อยก็จะปิดไฟนะคะ นี่ค่ะ ใบมะกรูดโรยสุดท้ายนะคะ การใส่ใบมะกรูดนะคะปิดไฟแล้วใส่เลยนะคะแล้วก็พอนะคะเพราะว่าถ้าเราผัดนานใบมะกรูดจะ สลบมันจะไม่น่ากินนะจ๊ะ เฮ็ดแล้วใส่ตู้เย็นเก็บไว้นานได้บ่ได้ค่ะเดี๋ยวแม่น้อยขออนุญาตตักใส่ถ้วยก่อนนะคะแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับกระดูกหมูอ่อน คั่วเครื่องแกงนะคะหรือเพราะว่าเนี่ยค่ะหน้าตาน่ากินบ่คะกระดูกหมูอ่อนคั่วเครื่องแกงเนาะค่ะหน้าตาน่ากินบ่คะเพราะไอ้บ่มักกระดูกหมูก็ใส่เป็นไก่ก็ได้นะคะแนะนำเป็นไก่เหนียวนะคะสีแซ่บกว่านะคะถ้าไก่บ้านเนื้อมันจะยุ่ยไปมันจะบ่แซ่บมันจะบ่ได้แหนนะคะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ